โอ้ยมาถูกมายากแต่น้อ เดี๋ยวได้ตัวดับตัวดีน้ำ ปูอยู่ต้นไม้นี่แล้ว จังได๋ก็งวดสิมาก็ขอให้แม่นๆให้เด้อปู่เด้อ จักตะโอ้ย มีแต่พี่แต่น้องมาขอโชคขอหมานเนาะเฮ็ดแต่ห้อยท่าแป้ง มื้อนี้ลูกหลานมาขอตัวดับตัวดีเด้อปู่เด้อจะได้ก็ได้ มื้อแลงเนี่ยสามตัวโค้งยงฟันเห็นโตแล้วเด้อปู่เด้อ เอา ทาแป้งมันก็นะขอโชคขอใส่น้ำ ผู้เจ้าของที่เจ้าของทางกัน โอ้ย ขอตัวรับตัวดีเด้อปู่เด้อได้ยินข่าวแต่ว่าผู้ให้โชคให้หมานอยู่นี่ล่ะ หม่องหมุนอยู่บางกอกพุ่นล่ะแต่ว่าผู้บอกอยู่กกขามนี่ล่ะเพิ่นว่า จังได๋ก็ขอโชคขอชัยเด้อปู่เด้อมันตัวใดน้อ มองบ่ชัดบ่เก่งแต่น้อ คือบ่แก้งบ่ใสแต่น้อ บอกตัวรับตัวดีเด้อว่ามันตัวใดน้อคือบ่เห็นหงปานใดน้อคือบ่ชัดบ่เก่งน้อ
ห่วย คันตาบ่ดีปานนั้นก็เอา
หยังล่ะ
เอานี่ไป
ฮะแม่นหยังครับ
ดีคุณพัด
โอ้ใส่แล้วตาแก้งตาใสติ
สมุนไพร หลักบำรุงสายตา
โอ้ เออนั่นโอ้ยจะมันสั่นให้โชคให้หมันเนาะปู่เอ้ยงวดสิมาสิเตรียมติงขายหน้าพุ่นละไปติงเด้อ
ห้วยมาท่าให้ตะแป้งแท้คือบ่สาผมให้น้ำแน่
ผีหลอกว้าย พี่หลอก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 